ตอนที่ 19 ทำโทษฉันที ชยาดาเปิดประตูร้านทริสเกลไปเจอดาวเหนือกำลังจัดชั้นสินค้าอยู่ เขามองไปทางป้ายพลาสติกที่ติดอยู่หน้าร้านเพราะไม่แน่ใจว่าเขาลืมเปลี่ยนป้ายว่าร้านปิดอยู่หรือเปล่า หากว่าป้ายคำว่าปิดก็ยังติดอยู่หน้าร้านอย่างถูกต้อง ฉันรู้ว่าร้านยังไม่เปิด ชยาดาตอบคำถามในใจของเขาโดยบังเอิญเมื่อคืนเธอออกมาจากคอนโดของแดนตอนเกือบเที่ยงคืน แล้ววันนี้เป็นวันที่แดนบอกว่าเขาจะย้ายของออกจากบ้านปรินเซสซึ่งทำให้ชยาดารู้สึกอยากมาที่ร้านนี้ขึ้นมาทันที ฉันต้องลงตารางนัด ถึงจะเข้าใช้ห้องบำบัดได้ใช่ไหม สีหน้าของชยาดาไม่แจ่มใสเหมือนวันอื่นๆ เธอเริ่มกลายเป็นแขกประจำของที่ร้านจนดาวเหนือไม่อยากไล่เธอกลับบ้าน ถ้าเธอยังอยากนั่งคุยกับเขาที่ร้านอยู่เพียงแต่หญิงสาวไม่เคยมาในเวลาที่ร้านยังไม่เปิดมาก่อนเหมือนวันนี้ นายหญิงยังไม่มา ดาวเหนือตอบแบบให้รู้ว่าถึงเขาจะอนุญาตให้เธอเข้าห้องได้แต่ไม่มีผู้บริการก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี ฉันรู้ ชยาดายักไหล่ ไม่เป็นไร ถ้างั้น เดี๋ยวฉันนั่งรอ เธอจุ่มตัวลงนั่งหน้าเคาน์เตอร์เหมือนเห็นร้านทริสเกลเป็นบาร์เหล้าที่เธอจะสามารถนั่งฟังเพลงได้แก้กลุ้มทั้งๆที่ในร้านไม่ได้เปิดเพลง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ดาวเหนือลากเก้าอี้ขึ้นมานั่งคุยกับเธอแทนที่จะไปทำงานเหมือนเดิม ฉัน ไม่กล้าสู้หน้านายหญิง แต่ก็ไม่อยากไปที่อื่นนอกจากมาที่นี่ แปลกไหม หญิงสาวเท้าคางมองชุดของดาวเหนือ เขาใส่กางเกงยีนกับเสื้อเชิ้ตที่มียี่ห้อซึ่งเธอไม่เคยเห็นเขาแต่งตัวแบบนี้มาก่อน เวลาผมไม่สบายใจ นายหญิงจะอนุญาตให้ผมเข้าใช้ห้องบำบัดห้องหนึ่งได้ อยากไปไหม ดาวเหนือถามหากไม่ได้คิดว่าชยาดาจะทำอย่างที่เขาเสนอ แต่แล้วแต่คุณนะ สำหรับผมยังไงก็ได้ ไป ชยาดาตอบทันทีทำให้เธอเห็นรอยยิ้มอันอ่อนโยนของดาวเหนือระบายอยู่เต็มใบหน้า เธอมักคิดอยู่เสมอว่าดาวเหนือมีนิสัยคล้ายๆเธอแต่เพิ่งแน่ใจก็วันนี้นี่เอง ดาวเหนือเดินไปล็อกประตูร้าน แล้วนำชยาดาเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ที่ทั้งห้องทาสีดำสนิท ผนังตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ที่เป็นรูปอิฐและรูปกรงเหล็ก ซึ่งนายหญิงตั้งใจทำให้ดูเหมือนผู้ใช้ห้องกำลังอยู่ในคุกใต้ดินที่ไหนสักแห่ง ในห้องมีเพียงห่วงห้อยอยู่กลางห้องเพียงห่วงเดียว ห้องนี้เป็นห้องเดียวกับที่กนกเคยเดินเข้ามาเจอดาวเหนือถูกมัดห้อยตัวอยู่ ชายหนุ่มชอบห้องนี้มันดูเงียบสงบและขลังดี เวลาที่เขาอยากทำสมาธิเพื่อปรับอารมณ์ตัวเอง ให้ฉันไปอาบน้ำไหม ชยาดาชี้นิ้วไปทางห้องน้ำ แล้วแต่คุณ ยังไงก็ได้ตามสะดวกเลย ร้านยังไม่เปิด คุณไม่ได้เป็นลูกค้า ดาวเหนือตอบเสียงเรียบและเป็นครั้งแรกที่ชยาดาได้เห็นดาวเหนือแหกกฎเหล็กของนายหญิงของเขาเพื่อเธอ ชยาดาถอดเสื้อยืดของเธอออกจนเหลือแต่ชุดชั้นใน ดาวเหนือเดินไปหยิบเชือกที่ติดอยู่กับผนังออกมาเริ่มพันที่ข้อมือของเธอด้วยเงื่อนที่สามารถรองรับตัวของสาวน้อยได้โดยไม่ทำให้เธอห่อเลือดที่ข้อมือ เขาไม่ใช่คนหัวสมองไวแต่ปรินเซสก็ไม่เคยหยุดให้ความรู้กับชายหนุ่ม จนในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากนายหญิง แม้กระทั่งความรู้ในการอ่านความรู้สึกจากปฏิกิริยาของลูกค้า เหมือนการอ่านภาษากายจากผู้ต้องหาของตำรวจสอบสวน ซึ่งปรินเซสใช้เทคนิคเดียวกันกับลูกค้าของเธอ หญิงสาวถอนหายใจรู้สึกโล่งอกอย่างประหลาดทั้งๆที่เธอกำลังจะถูกดาวเหนือแขวนข้อมือที่ถูกมัดไว้แบบเงื่อนชิบาริขึ้นติดกับห่วงกลางห้องเป็นครั้งแรก อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกที่เธออยู่ในห้องบำบัด โดยที่รู้ว่าปรินเซสไม่อยู่ที่ร้าน และถ้าดาวเหนือยังอยากจะทำอะไรเธอเขาก็สามารถทำได้โดยที่เธอก็ไม่สามารถจะปกป้องหรือกรีดร้องให้ใครได้ยินเลยแม้แต่น้อย ความคิดนี้ทำให้ชยาดาได้สติขึ้นมา หากเมื่อเธอหันกลับไปจ้องดาวเหนือ เธอก็ได้แต่เห็นชายหนุ่มเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการจุดเทียนหอมและเดินเข้ามาถามเธอว่าเธออยากให้เขาอยู่ในห้องนี้กับเธอไหม ในเวลานั้นเองที่ชยาดารู้ว่าเธอสามารถไว้ใจดาวเหนือได้เพราะเขาจะไม่ทำอะไรที่เธอไม่อนุญาตให้เขาทำนายอยู่ในห้องกับฉันได้ไหม ชยาดาถาม รู้สึกผิดที่เธอคิดถึงดาวเหนือในแง่ร้ายอยู่ชั่วขณะหนึ่งทั้งๆที่เธอเป็นคนขอให้เขาเปิดห้องให้กับเธอและมัดเธอไว้แท้ๆได้ครับ ดาวเหนือตอบ เขายืนอยู่ข้างๆตัวชยาดาไม่ได้แตะต้องตัวเธอและไม่ยอมพูดอะไรออกมา เขาแค่ยืนตรงก้มหน้ามองพื้นเพราะไม่ได้รับอนุญาตให้จ้องร่างของเธอ เป็นความผิดของฉันเอง ชยาดาเอ่ยขึ้นมาเบาๆตอนที่พ่อมาบอกกับฉัน ว่าพี่แดนส่งสินสอดมาขอมั่น ฉันควรจะยืนยันกับพ่อว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับพี่แดนเกินกว่าพี่ชาย หญิงสาวเงยหน้าขึ้นพยายามระงับน้ำตาของตัวเอง แต่น้ำตาเจ้ากรรมก็ยังพยายามสอดตัวผ่านดวงตาที่ปิดสนิทของเธอ ฉันรู้สึกผิดต่อนายหญิง ผิดต่อพี่แดน ใครๆก็ดูออกว่าทั้งคู่รักกัน เขาสองคนนั้นเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน น้ำเสียงของชยาดาสั่นสะท้าน เธอก้มหน้าลงจนน้ำตาของเธอร่วงลงพื้น เธอไม่สามารถปาดน้ำตาของตัวเองได้ เพราะข้อมือถูกพันธนาการอยู่กับห่วงกลางห้องทั้งสองข้างราวกับนักโทษ ดาวเหนือ นายตีฉันได้ไหม ชยาดากึ่งถามกึ่งขอร้อง ตีคุณเพื่ออะไร ดาวเหนือไปหยิบกระดาษทิชชู่ออกจากชั้นเล็กๆภายในห้องแล้วเช็ดลงบนใบหน้าของเธอไม่วายกล่าวขอโทษเธอล่วงหน้า คุณไม่ได้ทำอะไรผิด พี่แดนกำลังจะย้ายออกจากบ้านของนายหญิงเพราะฉัน ถ้าฉันไม่โผล่มารู้จักกับนายหญิง เรื่องของพี่แดนก็จะไม่ถูกเปิดเผยออกมา ฉันเป็นตัวคั่นกลางระหว่างความรักของคนทั้งสอง และตอนนี้พี่แดนทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียว ทุกอย่างมันสายไปหมดแล้ว ชยาดารู้สึกเหมือนอยากตะโกนร้องออกมาดังๆ ถ้าดาวเหนือยอมใช้แส้ตีเธอแรงๆ เธอจะได้หาโอกาสกรีดร้องออกมา เหมือนคนที่เจ็บปวดร่างกายอย่างรุนแรง เหมือนนักโทษที่ถูกทรมานจนสิ้นสติ และไม่ต้องรับรู้ความเจ็บปวดอะไรอีก ทั้งจากภายในและภายนอก ดาวเหนือยกนิ้วขึ้นปัดผมยาวสลวยออกจากใบหน้าของชยาดา เพื่อไม่ให้น้ำตาเปียกเรือนผม จนเขามองเห็นรอยกัดสีแดงที่คอของเธอ ซึ่งปกปิดอยู่ด้วยผมยาวของหญิงสาวอย่างมิดชิด ตอนเธอเดินเข้ามาในร้าน ใครเป็นคนทำรอยนี้กับคุณ ดาวเหนือลากนิ้วลงบนลำคอของชยาดาเบาๆ นายหญิง ชยาดาตอบ เธอต้องรักคุณมาก ดาวเหนือยืนยันเสียงเบาข้างๆหู จนหญิงสาวได้กลิ่นลมหายใจของดาวเหนือ ซึ่งยังมีกลิ่นสบู่และยาสีฟันติดอยู่จางๆ ใช่ เขารักเธอมาก ชยาดาตอบอย่างเป็นนัย ซึ่งดาวเหนือยังไม่เข้าใจความหมายของเธอแน่ชัดนัก เพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับบุคคลทั้งสามเมื่อคืนนี้